ไม่พูดอะไรอ่ะว่าไปเลยโอ้ย
บอกไป ก็ ว่ายังก็ว่า
มาเดินเดินมาสับเราใหม่สิ
อยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อคือภาษาลาวเด้
เอาเดี๋ยวมาซับทำไมแต่มันงามคัก
พูดลาวเด้ อ่า
อยู่ออสเตรเลียก็ได้สับเราใหม่ได้สิ
เออ
ระวังสายดิเจ้าเด้อ
นี่มาขอชาวบ้านเขาแล้วเด้อโอ้ยระวังสายน้ำเด้อ
สาย น้ำเขาเจ้าเด้อ ระวังสายน้ำคนเด้อ
บ่นี่บ่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะว่าเรา
เอาออกของคนเจ้าเขา เออ
มาทำน้ำเขา
เออมันก็โอเค
นี่บอก
ระบบน้ำ
อยู่
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ว้าทำท่อน้ำมารดน้ำต้นไผ่ด้วยเด้
เออ โอ้จังสี่ติ
แต่ว่ามันก็อันแล้ว
ถ้าแม่นเฮาเฮาเฮาสิขุดดินเอาขี้ดินขมเนาะมันจังสิบ่แก่เนาะโอ้ยเสียดายเนาะ
แมน เออมันขึ้นโคน
ได้หน่วยเดียวนึง มันเป็นโคนไหมไหม
เขาได้แตะปลายมัน
เสียดายเนาะ
อืมกระยามันแหละ เอาตัวนี้ก็เอาตัว
มันได้สนั่นบ่
เออ
อันหัวตอมันบ่ได้ติล่ะ
โอ้ยเราจะไปกินหัวต่อมันบ่
นี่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 มันมีอีกหัวนึง
อืม
อันนี้ เดสมอลเล่แล้วจ้ะ
บ่นี่
อ๋อ
อืม
ตายติ
เน่าเน่า
เน่าแล้ว
เน่าเน่าเน่า
ตายแล้วเรียบร้อย่จ้า
แม
นี่เด้หัวหน่อยมัน เสียดายเนาะมันเป็นมันเป็นโคนไหม
อันนี้ก็ตายแล้วเนี่ย เออมัน
อืม
ทำไมมันขึ้นโคนอ่ะฮะ
เถ่า
มันเอาโอ้
อืม
ที่จริงมันหน่อใหญ่นะแต่เราเอาไม่ได้มันโคนหมดเลย
จ้า ตอนมันขึ้นมาใหม่ๆมันโอเคอยู่
แม่นบ่
อืม
อืมก็มันก็อาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วที่
นี่นี่นี่
ที่เราขอเขาไว้น่ะนะ
นี่พี่แต่เห็นว่านี่นี่เออ
จังสี่ติ
โอ้ยตาดีเด้
อืม
ถ้าเรามาตั้งแต่ตอนนั้นได้หมดเลยนะไหมเนาะนี่มันแก่แล้ว
ใช่ใช่ระวังสายน้ำเขาด้วย
อืมสายน้ำพี่เอาขึ้นละ
เอาหักเอา อืม
อืมได้
ไหนไหนไหน
มัน
นิดเดียว
ไหนไหน
กันยังไง
นึง
มา
อันนี้เทาหมดแล้ว
จะไปเบิ่ง
อันนี้เทาหมดแล้วแก่หมดแล้วได้มาหน่อยดูสิที่จริงมันได้ขนาดนี้เลยนะแต่เราเอาไม่ได้
ใช่ใช่ปกติเขาได้ถึงโคนน่ะนะ
ได้โคนมันแก่หมดแล้ว
ใช่
เออมันแก่หมดปกติมันได้หมดเลยนะ
โอ้ยทำมาสามอาทิตย์ที่แล้วน่าได้สวยๆนี่ได้แค่หัวมัน
อืม นี่มันแก่หมดเลยมันปูวันว่าเห็นมันแก่มันกินไม่ได้ไหมมันแก่หมดเลย
อืม เอาไป เอาไปไปไปเจ้าของไม่ขอเจ้าของบ้านตั้งตั้งหลักสามอาทิตย์แล้ว เอา โอ้ย ถ่ายไม่ทันนะ
มันแก่หมดแล้ว
พุ่น ข้างในพุ่น
ไหนโอ้ข้างในจะไหวเหรอ
เสียดายเนาะมันแก่หมดไม่งั้นเราได้เยอะนะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้ได้เด้นี่นี่
อุ้ย อู้
พี่แต่
โอ้ได้อันนึงสิล่ะ
นี่ เออ
ไม่งั้นเราได้หมดเลยนะไหมเนาะถ้าเรามาตั้งแต่วันนั้น
อ๋ออยู่ข้างในมันเป็นลำนะ
จ้า มันยังบ่ขึ้นโคน
เขี่ยคืนให้เขาด้วยเด้อ
ยังบ่ ยังบ่เฒ่า
เครือกบไว้ล่ะกบไว้กบไว้คน
อ๋อนี่เด็มากับคนมาเก่า
โอ้เธอ
เออเขาก็มาหักเอาติ
อืม
มีคนมาหักเขาอยู่ตัวเนี่ย
อืมตรงนั้นแหละสวยนะ
แมงมันนี่พอดีทุกเป๊ะเป๊ะ
แหนงมัน แกงเลยติ
เอ
<laughs>
ทุบ
อ
ถูกใจ
แกง
ทุกเป๊ะเป๊ะเลย
ใจ
อุ้ยถ้าเรามาตั้งแต่วันนั้นนะไหมเราได้หมดเลยนะ
อ๋อยอดอย่างนั้นก็เอาเหรอ
โอ้
อันนี้แหนงมัน
ขึ้นโคนเห็นบ่ได้แต่ปลาย
แหนงมันเอาไปแกง
เพราะว่าอัน
กำลังแตกใบ
เออ
อืมชำนาญเด้
จะมาหาของ
เพราะว่าน้องนั่น
เป็นไง
ยอด ป่าน่ะ อาเฮ็ดหาหอนหาหน่อไม้หน่อไหลอยู่บ้าน
คืนใบกลบใบคืนให้เขาด้วยเด้อ
กบขึ้นจะได้ล่ะ
เกรงใจเขา
เออ กบให้มันสวย
แต่หนูก็เสียดายล่ำนี่แต่ว่าหนูอยากตัดเอาอีกแต่ แก่แล้วตัดน้อย
แก่แล้ว
ๆมันแก่หมดละ
บางทีมันอยู่ใต้ได้หญ้านะเออ
ตกฝนตกเล็งๆเอาไหมทำสิกินไหม
เห็นปะ
อืม
ต้องฝนตกสวยๆนะ
โอ้ยฝนตกมันฝนตกห้ามมันนั่น
เขี่ยแล้วเอากบคืนด้วยเด้อเดี๋ยวเขาจะว่าเอามาทำบ้านเขารก นี่เขาให้ให้มาเก็บกระบวนแล้ว
อ่า คนบก
แต่สับบ่หมดนี่
ไหนอะกล้องไม่เห็นไม่ถึงมือผู้ขุดเลย
กล้องไม่เห็นนะจ๊ะไม่เป็นไรอยู่นั่นละกล้อง
เอา ภาคด้วยสิ
ภาคว่าอย่างไร
พูด อ๋อก็พูดไปสิว่าทำอะไรอยู่นะ
<laughs> มาทำไมจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> ได้ปลายมัน เพราะว่า
มันแก่หมดแล้วเดี๋ยว
เผาเบิดแล้วจ้า
เข้าหมดแล้ว
มันเผาเบิดแล้วจ้าพี่น้องอ้าว
มามีมามีเห็นยังมามี
หนูละเมื่อยน้ำหนูไหม เมื่อยยังวะติไอ้ยำใดอัน เหี่ยวเหี่ยวน้ำนั่น เหี่ยวยศน้ำนั่น
กอนี้ก็หากันนะ ถ้ามีหลายกอคงจะหากันมัน
นี่ไงหมาอยู่ตรงนี้สามหน่อเลย
ไป
โอ้ย
เนี่ย
เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้
ที่หักแล้วหน่อหนึ่ง
ไปจัดการ
หักได้แต่ยอดมัน
อ๋อนี่พี่มันได้มา
โอ้ถ้าเรามาตั้งแต่วันนั้นนะ
ได้มาสามนอน
อ่า ถ้าเราได้มาตั้งแต่วันนั้นนะสุดยอดเลย
ไหนอันหนึ่งสามนอนที่
นี่พี่หักไปใช่ไหมพี่หักออกไปดูไหม มันแก่หมดแล้วไหมโอ้ไม่งั้นมีแต่ดูสิกินไม่หมดเลยนะถ้ามันได้หมด
โอ้ยเสียดายนะ ใช่ไหม
อ๋อมันมีแต่หน่อใหญ่ๆนะ ดูดิพี่หักไปแล้วว่าหันละสามหน่อ มึงเนี่ย มันแก่หมด
ทำนี่ก็ทำสิแกง
อืม
ไป
นั่นมันจะได้ทั้งลำแล้วนะ
นี่นะที่ได้หมดดนนะ
แก่แล้ว
เนื้อไม่แก่แล้วอันนี้เอาไปหมดเลยนี่แกงได้หมดสับเอา
นะ
เนี่ยมันได้อยู่ได้ล่ะ
ไหน
นี่แม่ถ้าไปปาดเอา
เอามา จับตัดขึ้นเทิงอีกขึ้นเทิงอีกมันเกินไปอันนั้นบ่ได้ดอกเอาขึ้นอีก
เทิงอีกบ่ บ่ ขึ้นอีกเด้
เดี๋ยวบดเงาปะนะเดี๋ยวมันก็อันออกก่อนนั่นเด้
มันสิแก่เด้ มันสิแก่สิเดี๋ยวมันกระโดดพี่บอกมันกระโดด
มันก็แก้หาแล้ว
บ่
จ้าเวลาฝนตกห้ามมันมันขึ้นแหนงตามตอนนี่แหละ
ขึ้นเด้
อืม
อืมขึ้นแหนง
ต้องมาวันฝนตกเอ๊ะ
อืม
แก่จริง
เอาขึ้นอีก
แก่ เอาขึ้นอีกเด้
จ้าขึ้นไปเออ
ๆอันนั้นได้เจออ่อนละ
แต่ว่ามันได้แล้วก็คือว่าได้ขึ้นอีกน้อยนึง
มันสิได้แต่จะปลายมันตัวสั่น
มันก็ได้จะไปแล้วเพราะว่า
โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
น้องใหม่มันอันนี้แล้วมันแก่แล้วเนาะบ่มาต่อมันอ่อนเนาะ
มันแก่เนาะ มันมันอ่อนมาได้บ่เอา
ฝนตกตกใช่ไหมถึงจะมา
ของก็จะไว้ต้นน ฝนมันตกแล้วบ่มาเอา
หมดสภาพแล้ว
ว่าเจ็บตูดไหมน้องเนี่ยยังยอดโดนมันก็ดักเสือก
เออแม่นจ้ะ คนท้องเนาะ
มันเป็นยังไงดัก
เออ รู้ได้แต่หัวมันเสียดายเด้พวกนี้
อ่านั่นหักแล้วแก
แล้วมันแก่เนาะ มันแก่มันใช่ปูนว่าแก่ถูกแล้ววะ
มันแก่จ้า
นี่มันแก่เห็นไหมไหมดูดิ
อืมแล้วยอด
หิวข้าวเลยเนี่ยเนี่ย
แก่หมดเลย
เอามีราดหน้าไว้ให้นะ
ทอดแล้วพี่น้อง อืม
เด็ดยอดก็จะเด็ดนะ กินได้อยู่
กินได้หมดอ่ะแหละ กินได้หมด
เหมือนไปฮะ
แต่ว่ามันจะได้บ่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตาย
มันมันเสียแล้วนะมันเสีย ยาวแล้ว
บ่จะยังบ่เสียแต่ว่ามันอันนั้น มันไม่ตะปายอะนะ
อืมเท่ากับที่นอนมาเลยนะ
อืม อืม ฮัลโหล
ไปกบไอ้นั่นให้เขายังกบที่เขียวออกมาปะ
เออเดี๋ยวกบเลย แก่หมดเลยเนาะเสียดายเนาะ แก่หมดเลย
แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้วจ้า
โอ้ยอดหน่อมายอดก็เอาได้ด้วย
นี่ นี่พี่น้องบางหน่อไม้
เคยเห็นว่าจ่า
เคยเห็นมาจ้า มันอยู่บ้านโน้นเนี่ยอยู่บึงกาฬนะโอ้เป็นกระสอบน้ำ
โว้
เอาบึงการด้วยเหรออยู่บึงการบ้านพี่แต่เด้
ไม่ไล่
ป้าดนี่เวลาน้อยหนึ่งมันหลอดหูหลอดตาเขาจังเลยเนาะเฮาเงี้ย
ใช่
คุณอ่ะขาวจูนคูนอยู่คุณอ่ะ
น้องเฮาเฮียนนี่บอก ตาตกมาหูจัดมาหนูที่จัดการมัน
มันอยู่ไหนได้ล่ะ
มองได้
คุณอ่ะอยู่แล้วคุณอ่ะนอนไงคุณอ่ะ
พูดพูดมันจังเลยมองไหนคุยกันรู้เรื่องเด้
คุณอ่ะคุณอ่ะเจ้าเห็นบ่คุณอ่ะ
มือกล่อง
พี่น้องเอ้ย
อ๋อนั่นบอกคอยหักเอาแล้ว
เอาหัว
บ่ฮักอะไรที่เนี่ย
จ้า
เอาหัวเอาหัว
มันแกจะลองหักเบิ่งดู
แก้ อ๋อหักอะไร
เอาหัวเข้าไปเดี๋ยวออกไม่ได้ ดง
โอ้ยมีดไปใส่แล้วที่เนี่ย
ติดดงไผ่
เอามีดไปทิ่มไปใส่
เอามีด เอามีดหายดงไผ่บัดเอาพี่น้องมีดกู
ตายละ นี่น้ำมันนี่ละหาเบิ่งระวังมือ
โอ้ยนี่ได้พอแล้ว
ไผ่ดีดหน้าแล้ว
โอ้ ตายละ
ว้าเสียดายเนาะมันแก่หมดเนาะ
พูดถึงเขาก็กบดีดีนะนี่
เออเขาจะกบได้ดี
แต่ว่าอันมันคืออันบ่มีนอบ่
ดูนี่เขาทำระบบน้ำมาให้มันด้วยนั่นน่ะ
อืมใช่เขาทำระบบน้ำ แล้วก็กบคืนแก่
สงสัยเขาเขาเขาเลี้ยงไผ่ไหมเขาเลี้ยงไผ่ขายแน่เลย
ใช่ไหมไหน
หมายว่านะเห็นเขาเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยขายต้นไผ่เด้
เออกบไปแก
อุ้ยไม้ไผ่ดีดหน้าเป็นแผลปะเนี่ย โดนไผ่ดีดหน้าตบปากเลย
กบไปให้แก
ของพี่สวยละ
นี่คอยพลาดสายตานู้นได้จังไดว่าทาง เดี๋ยวจัดการมันก่อน
เอากบทางนั้นให้เขาด้วยเด้นาง
การก่อนจ้า
อุ้ยของแกแล้วเนี่ยประเจแกแล้วเนี่ยมัน
เอาหรือยังนอนนี่
ใช่ใช่
มาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวก็ทำรถ
หนูก็อยากมาต่างมาเล่นไปซะแหละ
ตามว่าเลย
เบื่อหน่ายจ้า
โอ้ยยอดยอดนี่สวยเด้
ต่างมาเล่นอยากมาเบิ่ง
เอากบกบให้เขาด้วยน้องกบกบกบที่เคลียร์เมื่อกี้
เออกบขึ้นไว้คือของเก่าเขาเห็ดไว้มันหันละกบไปละ
เออ
กบงามๆไว้ที่เก่า
ผมเข้าไปทางทางนู้นน่ะกิ่งนี้สวยสวย
ดูที่มันแก่หมดเลยเนาะไม่งั้นเราได้เยอะเลยนะไม่ใช่
อืม
ยอดน้องมันก็เอานะพี่นี่ยอดมันนะเนี่ยไม่ใช่ลำมันนะ
น้อยๆเลย
นี่แม่นเบิดเลยนี่พี่พี่แต่นี่สมมุตินี่มันขึ้นยาวนี่
มันขึ้นหมดเด้ เออเนาะเออ
อันเจ้ามาตอนมันสังหลังนั่นโอ้
อืม
กินบ่หมดเนาะ
กินบ่เบิด
เอาใหม่เอาใหม่คอยรอดใหม่คอยฝนหน้าฝนใหม่
พอเดียว เดี๋ยวฝนเล็งๆ
เนี่ยปลายฝนต้นน้ำนี่แหละ โอเคเขายังไม่ออกมา
สาว
วันหลังจะทำกับข้าวมาให้เก
เสร็จแล้ว อืม ราดหน้าก็กินเป็นปะ
บัว วันบ่มี พอนั่นแก้หมดที่ตอนนี้แหละ
ราดหน้าแกน่าจะกินได้อยู่ปะเอาเสร็จแล้วเอา
ย่าอยู่แกงเจ้าหนาไปไปแกงไป
วันจันทร์น่ะ
ปิดวิดีโอ
วัดเออ
แกงว่าใส่ไข่มดแดงมากินกันเนาะ
ปิดวิดีโอ
วันจันทร์น่ะวัน
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มา นี่จ้า ทะเลโอ้เย็นเย็นเย็น บรรยากาศดีขนาด ยามแลง โอ้ยนี่ อืม ขี้ดินทรายไหม ป้าดินทรายมันนิ่มถะวะ ป้าเขาเจ้าย่างเล่น ห้อยรถไหมกระจกขี้ดินขึ้นบ่ขึ้นจังได อืม ได้ยินบ่เสียงน้ำตะเวนใกล้ตกดินแล้วจ้า เจ้าย่างมาเล่น สิแม่นย่านน้ำ โอ้น้ำลงตัวนี้ หาหอยก็น่า มีหอยบ่วะ มีอยู่เด้แต่ว่าเปลือกมัน เปลือกหอย อันนี้ลูกหอยหน่อย แฮปหอยหน่อย เชล เครื่องบิน หาดูหอยหาดูหอย ไปเบียร์หนาวบ่อันนี้ แกร็บชีแฮร์รี่ชี ลูกคอยหนาว เครื่องบินไหม หาดูหอย อืม มีแต่เปลือกเว้ยหอยก็เลย นี่อย่างนี่เปลือกหอย อันนี้อะไรเปลือกหอย โอ้ยน้ำสวยจังเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มีแต่เปลือกมันบ่มีโตมันเลย Why not have real one นะดิ
No, die over
Baby under no no
No, no, no.
มีแต่เปลือกมันจ้า ไม่มีหอยเลย โอ้เปลือกหอยยังวะคือเน่าแท้ แต่หากเธอรู้ว่าฉันรักจะบอก ว่า เราเลิกก็ได้ ของมันหัวใจ ไปแล้ว หิน อันนี้เปลือกหอยจ้า โอ้ Oh, you scared? Why you scared? Huh? Huh? เฮ้ย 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 เฮ้ย
Trying to do him rub.
มามา <laughs> มาเร็วๆ เอา นะ power ไม่มีแรงเหรอจัสมิน
We're under one time now. What happened?
โอ้ยตายลูกกู ตายตาย เบบีไปแล้ว เบบีไปเล่นน้ำทะเลแล้ว เอา เอาไป อืม
Alright.
จะจับ
Oh, she can fall down.
อ่ะ แม็กซ์
Imagine.
เธอรู้นะ ฉันจะบอก